เรื่อง call center พูดหลายรอบแล้วทำไมเมื่อไหร่เราจะกล้าทำสักทีว่า
ค่ะ
คนที่รับผิดชอบไม่ใช่ประชาชน คนที่รับผิดชอบต้องเป็นธนาคารพาณิชย์และเป็นโอเปอเรเตอร์การให้บริการมือถือ เมื่อไหร่เราจะกล้าทำสักทีฮะเพราะอะไรประชาชนยังไงเขาไม่มีทางระงับทันแล้วฮะด้วยระบบที่ท่านเจอเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้ เอ ไอ ตรวจเราตรวจได้นี่ฮะเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีเองก็บอกเอง
ค่ะ
ว่าท่านต้องการให้หายไป เช่นบัญชีเนี่ยเปิดมาเพิ่งเปิดปุ๊บและรับเงินอย่างเดียวเลย
อืม
ไม่ไม่เคยเห็นหน้าคนมาถอนที่แบงก์เลย และอยู่ๆทุกสิ้นเดือนก็มีคนมาถอนเงินสดที่ตู้เครื่องถอน
ค่ะ
และเป็นอย่างนี้มา สองสาม เดือน มันผิดปกติไหม
อ่ะผิดปกติ ซึ่งจริงๆกฎหมายเนี่ยเปิดช่องให้ธนาคารเนี่ยบอกว่าแบงก์คุณสามารถใช้ดุลพินิจในการพิจารณาระงับได้
เออ ใช่
ซึ่งแบงก์ส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะเหมือนกับว่ามันพอมันต้องคำว่าดุลพินิจอ่ะมันบางทีมันก็มีความแบบเหมือนกลัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้
ใช่ คือคืออะไรก็แล้วแต่ทำไมไม่คุยกันนะ หรือเอาโอเปอเรเตอร์
อืม
โทรศัพท์ที่เป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ แต่ใช้โทรออกอย่างเดียวแล้วอยู่กับที่ และเป็นอย่างนี้มาทุกวัน และโทรวันละเป็นพันเป็นหมื่นสาย
เออ อันนี้น่าสงสัย
คือผมว่าไม่ต้องใช้ เอ ไอ จับอะฮะ ใช้คนแบบพวกเราฟังเราก็รู้แล้วมันผิดปกติ แต่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่าไอ้เรื่องที่เราคุยเนี่ยมัน
อ่า
stage หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฮะ ในต่างประเทศมันไป stage สองแล้วครับ ในเรื่องที่น้องนุ่นถามอ่ะบอกว่าเวลาหลอกว่าสมัครงาน
อ่า
หลอกว่าเป็นเว็บไซต์หรือเป็นแอปพลิเคชันของทางการ
ค่ะ
และเอาข้อมูลพวกนี้ไปใช้มันเกิดขึ้นแล้วฮะ stage หนึ่งเรายังไม่รอดเลยฮะและ stage สองเราจะไหวไหมครับ
อืม
นะครับ อย่างเช่นอยู่ดีมีแอปมาเนี่ยและแอปอ้างว่าเป็นแอปทางการและทุกอย่างเหมือนหมดเลย
ค่ะ
เป็นคุณคุณจะทำยังไง หรือสมมติคุณใช้แอปธนาคาร
อ่า
แล้วอยู่ๆแอปที่คุณใช้อยู่มันมันรวนมันบอกให้ลงแอปใหม่ แล้วคุณลงแอปใหม่แต่เป็นเป็นแอปเถื่อน แต่คุณมองไม่เห็น
โดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันเปี๊ยบ
เออ คุณจะรู้ได้ไง
เออ อันนี้ยากเนาะ
ต่างประเทศเขาไป stage สองแล้วฮะ
อืม
นะครับ และมีคนโดนโกงแล้วด้วยครับนะครับผมว่า stage หนึ่งเรายังเคลียร์ไม่จบเลยครับ ต้องเร็วกว่านี้ฮะ
อืมภัยคุกคามใหม่กำลังมาแล้ว
นะครับให้กำลังใจคนทำงาน ใช่แล้วก็คนที่โดนตอนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ทันคนอื่นเขาอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็ต้องฝากไว้อะครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้คนทั่วไปจะรับมือยังไงดีพี่เอก
ครับ รับมือไม่ได้ถ้ากฎหมายไม่ช่วย ถ้ากฎหมายช่วยอย่างเช่นอ่ะเรื่อง
ฟังแล้วท้อเลยอืม
call center เนี่ย บอกว่าธนาคารต้องจัดการ
ค่ะ
เขาทำอย่างนี้ทั่วโลกผมยกตัวอย่างน้องนุ่น ถ้าใครเคยโอนเงินไปต่างประเทศเนี่ย สมมติบัญชีที่ไม่เคยไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อย active เนี่ย
อืม
อยู่ดีคุณโอนเงินมากกว่าปกติ ตัวเลขสมมุตินะฮะ
ค่ะ
พันเปอร์เซ็นต์หรือสองพันเปอร์เซ็นต์เขาจะมีอีเมลมาถามเลยนะ
อืม
ว่าคุณได้โอนเงินหรือเปล่า โอนเงินค่าอะไร โอนเพราะอะไร
อา ค่ะ
นะครับ เราก็ทำได้ฮะมันขึ้นอยู่เราจะทำหรือเปล่า